สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพทอยู่ที่ทางเข้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทางเข้าไป 300 เมตร ซึ่งก็เคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนั้นเป็นวันตรุษจีนแล้วคนไม่เยอะเนาะ ตอนนี้ก็ออกจากสถานีมาเป็นตอนเย็นพอดีประมาณ5 โมงกว่าก็จะมีร้านที่นะบรรยากาศที่เริ่มคึกคักเริ่มเลิกเรียนแล้วก็ต้องใช้บัตรคิวนะ กับข้าวเจ๊เปิ้ลเนี่ยอร่อยสดสะอาดแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ซึ่งเข้าไปดูเมนูนี้เขาได้ทุกที่ Facebook กับข้าวเจ๊เปิ้ลนะคะ ขอความร่วมมือเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดโควิด -19 ก็ต้องสวมใส่หน้ากากทุกคนนะคะมาซื้อนะคะ เป็นร้านที่ต้องใช้บัตรคิว แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะนี่เห็นไหมต้องยื่นบัตรเพราะตอนนี้ยังไม่เยอะนะ แต่ว่าให้ดูบรรยากาศว่า บัตรคิวเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นกว่านี้จะค่ำพอดีแพทแวะมาสถานีจัดรายการแบบอัดเทปก่อนเนาะก็เห็นบรรยากาศค่ะว่าที่นี่ใช้โครงการคนละครึ่งหรือว่าเราชนะได้ด้วย แล้วก็ต้องใช้บัตรคิวนะ ซึ่งอาหารเนี่ยไม่แพงด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นอะไร เป็นรู้สึกจะเป็นขาหมูคากิเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นพะโล้เสริมเป็นพะโล้ได้นะคะ เริ่มต้นที่ 30 บาทนะคะ ไม่แพงเนาะแล้วก็นี่ก็จะเป็นสำหรับนะคะ เดี๋ยวแพทย์ใส่หน้ากากก่อนเนาะ ใส่หน้ากากนะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ ต้มจืดมะระค่ะ นะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ คนเริ่มมาแล้วค่ะเราต้องหยิบบัตรคิวค่ะ เข้ามาปั๊บ ต้องหยิบบัตรคิวแล้วก็นี่ค่ะ จะเป็นต้มจืดนะคะ ต้มจืด นะคะ นี่ก็จะเป็นลาบนะคะ ลาบอะไรคะลาบหมูไหม
60ฮะ
ลาบหมูอ๋อลาบเป็ดอ่ะ
ลาบเป็ดครับ รับอะไรดี
เอา
แกงจืดใช่ไหม
อันนี้อะไรมะระ
อันนี้มะระ
เอาทั้งสองอย่าง
อันนี้คืออะไรนะคะอันนี้คืออะไร
อันนี้จะเป็นพะโล้ครับจะเป็นแต่จะแยก
อ๋อคู่กัน
ใช่ฮะ
จะแยกกันเนาะ
แยกขาหมูอะฮะ
อ๋อแยกขาหมูอ่ะแล้วก็นี่ก็จะเป็น แกงขี้เหล็กใส่อะไรคะ
แกงขี้เหล็กใส่หมูครับ
นี่นะคะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ 30 30 บาท
30 บาทครับ
ใส่อะไรคะเนี่ย
ใส่หมูครับ
นะคะ นี่ค่ะ30 บาทนะคะ
เอาแกงขี้เหล็ก
แล้วนี่คืออะไรคะ
ขี้เหล็กน้ำพริก
อันนี้แกงฟักไก่ครับฟักเขียวอะฮะ
แกงฟักไก่นะ นี่อากาศร้อนๆเนี่ยต้องดูนะคะ เวลาอย่าไปคนเขาเยอะเดี๋ยวเสีย ฟักแล้วก็ไก่นะคะ นี่ให้ดูนะคะ จะได้คนมาซื้อไม่แพงแล้วมีบัตรคิวนะ มีบัตรคิวนะคะ อันนี้เป็นสลัดที่ทำเสร็จแล้วพร้อมทานเนาะ35 บาทค่ะ พร้อมทานแล้วมีน้ำจิ้มพอไอ้น้ำสลัดพร้อม
แกงขี้เหล็ก แล้วก็ผัก
แล้วก็อันนี้จะเป
ด้วยครับสามอย่าง
็นหมูทอดพร้อมน้ำจิ้ม อันนี้เท่าไหร่คะ50เหรอคะ
50 บาทครับ
50 บาทนะก็จะเป็นผัก นี่นะคะ จะเป็นผัก ถั่วงอกนะคะ
อย่างแล้ว
สองอย่างครับ
นี่ก็จะเป็นแกงไอ้นี่จะเป็นขาไอ้ขิงไก่
ลาบเป็ด
ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกกะปิกับน้ำอันนี้น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่10 บาท
ค่ะ
10 บาทนี่มันเป็นอะไรคะอันนี้สุนัขใช่ไหมเป็นน้องหมาใช่ไหม อันนี้ให้น้องหมาใช่ไหม น้องหมาน้องแมว น้องหมาน้องแมวไม่ต้องเอาน้ำจิ้มนะคะซื้อมานานแล้วยังคะพี่ นานแล้วนะคะสมัยก่อนนี่คนเยอะไหมรอคิวนานไหม
เอาก็เอาแม่เอา
นานนะคะนี่ค่ะมากันได้นะคะเริ่มกันมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะร้านต้องใช้บัตรคิวนะ
เอา
มากันได้นะคะไม่แพงเดี๋ยวแพทย์จะซื้อ ใช้โครงการคนละครึ่งเราชนะได้ด้วยเนาะ นี่ค่ะเริ่มมาหยิบบัตรคิวกันแล้วนะ ค่ะต้องใช้บัตรคิวซื้อเลย มากันได้ค่ะนี่ค่ะเส้นทางไปจอมพระค่ะ นี่ค่ะถนนทางนี้เลย จอมพระทางนี้เลยค่ะด้านนี้นะ นี่ค่ะทางโค้งรถไฟตรงนี้นะอันนี้เข้าซอย FM หรือว่าสวทสุรินทร์ที่ให้จัดรายการทุกวันศุกร์นี้ตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะเข้ามาทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะร้านนี้เลยค่ะอยู่หน้าร้านสุรินทร์อิเล็กทรอนิกส์โปรโมทให้เลยค่ะ อย่าให้คนได้มาซื้อแม่ค้าจะได้ขายดี นะคะนี่ค่ะบัตรคิวค่ะ ร้านบัตรคิวกับข้าวเจ๊เปิ้ลนะคะมาหยิบแล้วค่ะ เนี่ย <laughs> ร้านบัตรคิวจริงๆนะเรามาดูบรรยากาศเราดูถ่ายทำไกลๆนะ ถ่ายทำไกลๆนี่เลยค่ะ มากันเลย ต้องตามบัตรคิวนะคะเรียงตามบัตรคิวเขาจึงจะซื้ออะไรก็ตามคิวเลยค่ะอย่าห้ามแซงคิวค่ะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะ มากันไล่เคยค่ะ นะคะนี่เลยค่ะทางนี้นะคะ ถ้านานเขาก็เลยมีเก้าอี้สำรองไว้เลย นะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวแพทกลับบ้านแล้วค่ะพอดีแพท เห็นคนเยอะขี้เกียจรอแล้วค่ะ3-4 เจ้าเมื่อกี้ตอนมาไม่มีใครเนาะ นี่เลยค่ะทางเข้าสถานีวิทยุสวทสุรินทร์ค่ะ ทุกท่านจะรู้จักดีคือซอย FM หรือว่าทางเข้าวัดเทพค่ะ ทางเข้าวัดเทพนะเดี๋ยวตรงนี้เลยสถานีสวทเข้าไป300 เมตรหรือว่าทางไปวัดเทพ ร้านก็เนี่ยค่ะแวบมาตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ คนเริ่มกันมาแล้วนะคะ ถ้าไม่อร่อยจริงก็คนไม่เยอะนะ ไปแล้วค่ะนี่ค่ะ